ประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารการกินมากมาย อาหารหลายอย่างมีรสชาติอร่อยจนติดอันดับโลก จนฝรั่งนั้นชื่นชมอาหารไทยเป็นอย่างมาก และเมื่อหลายปีที่ผ่านมานี้ ต่างชาติก็ได้จัดให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีสตรีทฟู้ดรสชาติอร่อยที่สุดในโลก แต่ในวันนี้นั้น POCKA จะขออาสาพาทุกท่าน ไปพบกับ 10 อาหารแปลกของคนไทย ที่คนไทยสามารถกินได้แต่ฝรั่งนั้นไม่เข้าใจ และเช่นเคย หากท่านชอบคลิปนี้ และอยากให้POCKAทำคลิปเหล่านี้ต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อท่านจะได้รับชมเนื้อหาเช่นนี้ตลอดไปนะครับ อันดับที่ 10 หมกฮวก หมกฮวก หรือห่อหมกลูกออด เป็นชื่ออาหารอีสานที่ใช้ลูกออสหรือลูกกบที่ยังไม่เจริญเติบโตได้เต็มที่นำเอามาหมกเป็นอาหาร ซึ่งอาชีพหลักของประเทศไทยเรานั้นก็คือการทำนา ซึ่งผืนนานั้นเป็นแหล่งอาหารอันโอชะสำหรับชาวนา ที่ไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด แหล่งอาหารก็มีทั้งปูนา หนูนา งู ปลาไหล และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกบและลูกออด ในช่วงเวลาต้นฝนจะเป็นช่วงฤดูของการเริ่มทำนา เมื่อมีฝนตกลงมาขังและมีน้ำกลางทุ่ง บรรดากบเขียดทั้งหลายก็จะพากันวางไข่ไว้ในน้ำ และเมื่อลูกออสออกจากไข่ ก็จะเป็นช่วงที่ชาวนานั้นจับไปทำเป็นอาหาร ซึ่งในการทำห่อหมกฮวกนั้น ก็จะนำลูกออสมาบีบขี้ออกและล้างน้ำสะอาดผสมกับสมุนไพร เพื่อดับกลิ่นอย่างพริกขี้หนู ผักท้องถิ่น และตะไคร้ แล้วเอามาห่อด้วยใบตองและนำไปนึ่งให้รอสุก จากนั้นก็สามารถนำมารับประทานได้ทันที อันดับที่ 9 ลาบลู่ ลาบลู่เป็นอาหารไทยที่สร้างความสยดสยองให้กับใครหลายๆคน คนใดที่ต้องการจะรับประทานนั้นจะต้องยอมทนกับความเสี่ยงที่จะตามมา ลู่เป็นอาหารประเภทดิบสด เป็นประเภทเดียวกับลาบ ซึ่งใช้เครื่องปรุงประเภทเดียวกัน เพียงแต่ลู่นั้นจะใช้เลือดสัตว์เป็นหลัก การทำลู่นิยมใช้เลือดสดๆของหมู วัว หรือควาย ชาวล้านนานิยมใช้เลือดหมูในการนำมาทำมากกว่าเลือดวัว และบางสูตรก็มีการใช้น้ำเพีย โดยวิธีการทำคือนำเลือดสดมาดับกลิ่นคาวด้วยใบตะไคร้ มะกรูด ใส่น้ำซุป พริก และหมูสับ คนให้เข้ากันแล้วเทของทอดอย่างกระเทียมทอดลงไป หรือในบางสูตรนั้นอาจจะมีการเติมใบมะกรูดทอดกรอบ หอมแดง หอมเจียว และนำมากินกับผักสด ก็เป็นอันได้ลู่ที่สมบูรณ์แบบแล้ว แน่นอนว่าเมนูนี้นั้นมีความอันตรายเป็นอย่างมาก คนที่รับประทานมีความเสี่ยงในการเกิดโรคไข้หูดับ และโรคอีกสารพัดที่จะตามมาได้ อันดับที่ 8 ต้มเปรต ต้มเปรตคืออาหารที่มีชื่อเสียงในร้านอีสาน มันคือซุปปลาไหลรสเผ็ดและเต็มไปด้วยสมุนไพร ต้มเปรตมักใช้ปลาไหลนามาทำ ซึ่งปลาไหลนานั้นเป็นปลาไหลที่พบมากที่สุดในประเทศไทย และเป็นชนิดที่มีขนาดตัวใหญ่ที่สุดด้วย โดยพบได้ทุกภาคทุกแหล่งน้ำ และสามารถพบได้ชุกชุมทั่วไป โดยปลาไหลชนิดนี้จะมีเนื้อค่อนข้างแน่น อร่อย หวาน โดยวิธีในการทำต้มเป็ดนั้น คือการเอาปลาไหลที่ทำการล้างสะอาดแล้ว ใส่ลงในหม้อต้มจนเดือด ตามด้วยสมุนไพรและเครื่องปรุงต่างๆ นานา เมื่อสุกแล้วก็พร้อมเสิร์ฟ อย่างไรก็ตาม ต้มเป็ดนั้นคนไทยไม่นิยมกินนัก เพราะปลาไหลที่ใช้ทำนั้นเป็นปลาไหลที่อยู่ในโคลนทำให้มีกลิ่นโคลนค่อนข้างมาก ยากที่จะขจัดกลิ่นโคลนได้ออกจนหมดจด ดังนั้นการทำอาหารชนิดนี้จึงมีความยากเล็กน้อย มากินเป็นกับแกล้มเหล้าซะมากกว่า อันดับที่ 7 หนูนา แม้หนูจะเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจของมนุษย์ แต่คนไทยนั้นก็นิยมกินหนู แต่หนูที่เอามาใช้กินนั้นไม่ใช่หนูบ้าน หรือหนูท่อระบายน้ำที่เราเห็นอยู่ในทุกวันนี้ แต่เป็นหนูนาหรือหนูพุก มักจะนิยมกินกันทางภาคอีสานหรือจังหวัดอื่นๆ ที่ชาวบ้านมีอาชีพทำนาเป็นหลัก ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว ชาวบ้านจะออกไปดักหนูนา ซึ่งเป็นศัตรูพืชชั้นดี ซึ่งหนูนาที่ดีนั้นจะต้องเป็นหนูที่มีลักษณะอ้วน โดยเฉพาะในช่วงเก็บเกี่ยวนั้น หนูนาก็จะพากันไปกินข้าวทำให้รสชาติของเนื้อหนูนั้น จะมีความมันและความอร่อยที่สุด นอกจากนี้ หนูนาก็จะกินเมล็ดพืชผลไม้และแมลงต่างๆทำให้เป็นหนูที่สะอาดสามารถกินได้อย่างปลอดภัย เมื่อชาวบ้านจับหนูนาได้แล้ว พวกเขาก็จะทำการลอกหนังทั้งตัว เอาเครื่องในออกให้หมด หมักด้วยเกลือกระเทียมและเอามาย่างให้มีกลิ่นหอม ซึ่งในการกินเนื้อหนูนาก็ต้องทำใจสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่เกลียดหนู เพราะหนูปิ้งนั้นจะยังคงรูปร่างของหนูได้ชัดเจนมาก อันดับที่ 6 ลาบกิ้งก่า เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ฝรั่งไม่เข้าใจว่ามันสามารถจะเอามากินได้ ลาบกิ้งก่าหรือลาบแย้หรือก้อยกระป๋อม เป็นอาหารที่ทำจากกิ้งก่าที่พบเห็นได้ทั่วประเทศไทย สมัยก่อนนั้นภาคอีสานมีความแห้งแล้งเป็นอย่างมาก การจะหาอะไรทานนั้นค่อนข้างจะยาก การเดินทางไปไหนก็ลำบาก ดังนั้นจึงคิดค้นสิ่งที่อยู่ในท้องถิ่นมาทำเป็นอาหาร โดยเฉพาะการหาอาหารประเภทโปรตีน และเจ้ากิ้งก่าก็มีอยู่มากเลยในเวลานั้น ซึ่งวิธีการทำนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย คือการเอากิ้งก่าที่ได้มาลอกหนังและเอาเครื่องในออก ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนำมาย่าง ทำการสับให้ละเอียดพอสมควร หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องสมุนไพรและเครื่องปรุง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้ว อันดับที่ 5 ลาบเลือด ลาบเป็นอาหารสุดฮิตของประเทศไทย แบ่งออกเป็นหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นลาบสุก ลาบดิบ ซึ่งลาบดิบนั้นเป็นอาหารที่สยดสยองสำหรับคนฝรั่ง และแม้กระทั่งคนไทยบางคนก็ไม่อาจที่จะกินได้ ลาบเลือดหรือซกเล็ก เป็นการนำอาหารโดยเอาเนื้อสัตว์สดๆ มาสับหรือหั่น และผสมกับเลือดแล้วปรุงรสด้วยพริกแห้ง ข้าวคั่ว น้ำปลาร้า น้ำปลา หรือน้ำดีสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในรสขม คลุกเคล้าให้เข้ากัน แต่งกลิ่นด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยหรือต้นหอม แน่นอนว่าลาบเลือดนั้นเป็นเมนูที่อันตราย เพราะเต็มไปด้วยเชื้อโรคที่ติดมากับการกินดิบ ไม่ว่าจะเป็นพยาธิและการติดเชื้อทางเดินอาหาร หากอยากกินให้ปลอดภัยแล้ว ก็ควรที่จะต้องนำมาคั่วให้สุกก่อน ซึ่งรสชาติก็ถือว่าอร่อยไม่แพ้กันเลยทีเดียว อันดับที่ 4 ต้มแลน แลนเป็นสุดยอดอาหารแถวภาคอีสาน โดยการใช้แลนตัวใหญ่มาทำ โดยแลนในที่นี้ก็คือตะกรวดที่มีรูปร่างคล้ายกับตัวเงินตัวทอง เพราะจัดอยู่ในตระกูลและวงเดียวกัน แต่ตะกรวดจะมีขนาดเล็กกว่ามาก และมีลักษณะที่แตกต่างกันเล็กน้อย การนำแลนมาต้มนั้นก็เหมือนการต้มทั่วไป เพียงแต่เปลี่ยนจากเนื้อหมูเนื้อไก่มาเป็นตัวแลนเท่านั้น โดยเนื้อแลนนั้นก็จะนำมาหั่นพอคำนำมาใส่ในน้ำแล้วต้มพร้อมกับข่าตะไคร้และใบมะกรูด หลังจากนั้นปรุงรสตามชอบก็เป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟ อันดับที่ 3 กุ้งเต้น กุ้งเต้นเป็นอาหารที่มีถิ่นกำเนิดมาจากภาคเหนือของประเทศไทย ตามบริเวณรอบชายฝั่งแม่น้ำโขง ผู้คนในภูมิภาคแห่งนี้มีการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พยายามหาสิ่งต่างๆรอบตัวมาเป็นวัตถุดิบ นอกจากเนื้อหมูและเนื้อวัวแล้ว พวกเขาก็ยังจับสัตว์น้ำมาเป็นอาหาร ที่น่าแปลกก็คือเขาจะใช้กุ้งตัวเล็กๆในแม่น้ำนำมากินในขณะที่มันยังมีชีวิตอยู่ กุ้งนี้มีลักษณะเด่นของตัวมันคือโปร่งใส ส่วนใหญ่จะนำมาคั่วก่อนรับประทาน ในเมนูกุ้งเต้นนั้นก็จะรับประทานขณะที่มันมีชีวิต นำมาผสมกับพริกขี้หนู น้ำปลา สมุนไพรพื้นบ้าน และน้ำมะนาว และมักจะเสิร์ฟพร้อมกันกับข้าวเหนียว หรือเอามาห่อด้วยใบพลู ส่วนในปัจจุบันนั้นกุ้งเต้นก็เป็นอาหารที่นิยมแพร่หลาย อาจหาได้ซื้อตามร้านค้าทั่วไป ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วที่คนเมืองกรุงจะหากุ้งเต้นรับประทานได้ อันดับที่ 2 ยำไข่มดแดง ไข่มดเป็นอาหารทั่วไปสำหรับคนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ไข่มดที่ว่านั้นเป็นไข่มดแดง หรือทางอีสานเรียกว่ามดส้ม มันจะอาศัยอยู่บนต้นมะม่วง แทนที่จะอยู่ใต้ดินเหมือนกับมดอื่นๆ และมดชนิดนี้จะกินมะม่วงเป็นอาหาร และเอาใบมะม่วงมาทำรังไว้บนสุดต้นของมัน และในรังของมันนั้นเอง ก็จะมีไข่ อันเป็นอาหารอันโอชะ ซึ่งคนไทยนิยมไปเก็บเอามาขายซึ่งจะมีราคาที่ดีเอามากๆ โดยรสชาติของมันนั้นก็จะมีความเปรี้ยว มีไขมัน และมีความหวานนุ่ม อีกทั้งยังเป็นแหล่งโปรตีนที่สูงมากอีกด้วย ไข่มดแดงนิยมเอามาแกงใส่ผักท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นผักหวาน ใส่ไข่เจียว หรือว่ายำไข่มดแดง อย่างไรก็ตาม ไข่มดแดงนั้นมีเฉพาะในฤดูกาลเท่านั้น จะมีเฉพาะช่วงฤดูร้อนตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาไปจนถึงต้นเดือนมิถุนา และสามารถหาทานได้ตามตลาด ร้านอาหารข้างทาง ไปจนถึงร้านอาหารในโรงแรมบางแห่งเลยทีเดียว อันดับที่ 1 ไก่กะทิ สำหรับอันดับที่ 1 นี้ เป็นอาหารที่ถือได้ว่าโหดร้ายมากเลยทีเดียวสำหรับไก่กะทิ เป็นอาหารที่เคยมีกระแสดราม่าในอินเทอร์เน็ตของไทย ซึ่งในการทำนั้นจะใช้ไก่1ตัวนำเอามาฝังดินเกือบทั้งตัว และเหลือแต่เพียงส่วนหัวที่ยื่นออกมาเท่านั้น จากนั้นก็จะให้กินกะทิเป็นอาหารเป็นเวลาถึง 3 สัปดาห์ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ก็ขุดไก่ตัวนั้นแล้วนำมาฆ่า ก็จะได้ไก่ตัวอ้วนที่มีเนื้อหอมราวกับกลิ่นกะทิเลยทีเดียว เนื่องด้วยวิธีการทำที่ค่อนข้างโหดร้ายทำให้เมนูนี้ไม่เป็นที่นิยมนักในเมืองไทย แต่ก็ยังมีคนไทยบางกลุ่มที่ยังนิยมกินเมนูนี้อยู่ และชาวต่างชาตินั้นก็ถึงกับต้องตั้งคำถาม ว่าการจะกินไก่เพียงหนึ่งตัวนั้น เราจำเป็นต้องทรมานไก่ขนาดนี้หรือไม่ และนี่ก็ยังเป็นเรื่องถกเถียงของปัญหาศีลธรรมมาจนถึงทุกวันนี้